โอเคนะก็สวัสดีกันนะก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ ซี ที Cast Gaming นะวันนี้จะมาเล่น Terraria part ที่สองนะครับ โอเค
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
ก็ part ที่แล้ววาง ผนังด้านหลังของบ้านไม่ได้ใช่ไหม
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
โอเคตอนนี้ก็วางได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
นะครับ วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดี
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
ผจญภัยดีไหม
แต่แล้ว
อ้าว
ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ทำไมเปิดประตูบ้านไม่ได้วะ
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
วาง วางเก้าอี้ติดประตูไว้เหรอ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
อาจจะเกี่ยว
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ลบออก ฮะ
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
วาง
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคน
วางห่างไป
เดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว
ปับ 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 มืดแล้วเข้าบ้านเร็ว โอเค เนื่องจากท็อตยังไม่มีนะครับก็ต้อง ขอยังไม่ปักไปก่อนนะครับแค่ถือว่าความสว่างแค่นั้นก่อน เอ้ยเอาได้เอาบล็อกอะไรมาปะวะไม่ได้มา เก็บทองมาได้
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ปืนเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยมัน อะไรอะ ไฟกันอะ
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
ปืนไฟได้ยังไง ผ่านที่เคยได้เก็บช้ำอย่างนี้
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
โดดโดดข้ามไปโดดข้าม
ที่มันชอบเธอ
โดดข้าม
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
ลงไปในรูดีกว่า โดดขึ้นไป อ่าอาติด
ง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
อืม
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
ปั๊บ
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
โดดขึ้นแล้วก็โดดข้ามนี้ ไปเลย
มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้ว
โอ้ทำไมเสียงมันน่ากลัวเงี้ย
จำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Demon Eye Demon Eye
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
Demon Eye กับซอมบี้ โอ้ตายแน่ตาย
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ตายแน่ ตายตายตาย ไม่ใช่มันตายนะเราตาย โอเค เหลือแกแล้ว แล้วแกก็ตาย อ่า Jungle Bat เหรอมาดิ Jungle Bat มาดิ Jungle Bat เหรอ มาดิเคยกลัวเหรอกลัวที่ไหน ปุ๊บ โอเค มันเป็นแสงจากอะไร
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
จากต้นไม้เหรอ อ๋อน่าจะใช่ดูแป๊บ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อ๋อใช่ครับ จากต้นไม้ มาดี Demon Eye
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้
สองตัวเลยเหรอ
ตอนที่เราจ้องีตาเป็นมัน
มาด กลัวที่ไหนอะสองตัวก็มา
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
อืม
แต่แล้ว
โดดเฉาะตา โดด
ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
เฉาะลูกตา
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
แหก โอเค พรุ่งนี้ก็จะไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
เข้าค่าย พักแรม แล้ว
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
มาอัดสักหน่อยดีกว่า ไปตั้งสามวัน ก็ไม่ค่อยได้แคสเกมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
Demon Eye Demon Eye
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
Demon Eye
ฉันคิด ว่าเธอนั้นมาเพียงคน
Demon Eye มีเหลืองเหรอ
เดียวเดินเพียงคนเดียว
โอ้ต้องสองตัว
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้
คลิปนานแน่เลย
ว
ไม่ใช่คลิปในกระดาษนะ โอเค มา ต่อกันเลยดีกว่า โอเค เต็ม jungle มี blue slime
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ไฟเปล่าน้อง
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
ไฟเปล่า
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
แร่ทินนี่ก็ไม่ค่อยดีนะครับ มันเท่ากับ copper ก็คืออันนี้แหละ copper ตอนแรกผมก็คิดว่ามันดี
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
ก็เลยอีกโลกนึงอะที่
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเอ
อีกตัวนึงอะก็เลยค้าเป็นชุดไอ้นี่มาเลย ชุด ทิน
งที่มันชอบเธอ
มันไม่ค่อยดีไง
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้ว
แต่ไม่รู้ไงตอนนั้น ด้วยความอยากมีชุด
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
เลยคราฟมา
ง
เพราะทินมัน
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
หาตรงไหนก็ได้ใช่ปะล่ะ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
แต่เห็นไหม แค่นี้ก็เจอแหละ
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ข้างล่างก็มี เนี่ยเจอแก เจออะไรหนักหนา ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ขุดอ่ะตัวอะไร วัดซับกาย วัดดี ขุดทิ้งก่อน มาวัดซับกาย ว่าวัดวัดวัดซับกาย
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
มาดีจังเกิลแบตอะ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
แต่
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
ขุดไว้ก็ดี ปุ๊บ อืมไอ้ไอ้เจ้า
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
สลามบือ ภาพ
แต่แล้ว
ภาพ
ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
มันมาแล้ว
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
โอเค ต้อง ดูให้หมด
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ทุกซอกทุกมุม
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
แต่ที่รู้ๆ ขึ้นไม่ได้
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
โอ้คงไม่มีแล้วแหละ
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
ไป กลับ
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว
โดดนี่เลย
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้
ก็ถ้าเขาเพื่อนผมบอกมาว่าถ้าเกิดมีปืนไว้ในตัวนะครับก็สามารถจะ เอ่อที่จะมี เอ็น พี ซี เพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ คือเป็น เอ็น พี ซี ขายปืนนะครับ ก็ต้องใช้โก โกซื้อซึ่งยังไม่มีโก อ่าอะไร เจ้า คลิปนี้ขอสั้นๆนะครับ
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
เอ็น พี ซีเกิดแล้วเหรอหรืออะไร ทินตรงหน้าบ้านเนี่ยยังไม่ได้ขุดเลย
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
คลิปก็ผมจะไม่ ถ่ายเกินกว่าสิบห้านาที ก็ถ้าเกินก็มีเป็นสิบหก
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
หรือสิบ สิบเจ็ดนาทีพอนะครับ
ง ข่มตาลงแล้วหลังกลับ
คลิปมันจะยาว
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
เออเมื่อกี้ก็กลับบ้านไม่ได้เก็บของ
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
อุโมงค์นี้ใครยังจำได้อยู่ เอ้ย หรือไม่ได้ถ่ายให้ดู
จำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ปุ๊บ ลงน้ำไปเลย อ้าวตรงนี้มีทินนะครับ ปุ๊บขุด ตอนนี้คือที่มาสำรวจนี่คืออยากได้ รองเท้านะครับ รองเท้าที่ว่ายน้ำอ่ะ มันเป็นรองเท้าที่ สามารถทำให้เราวิ่งบนน้ำได้ว่ายน้ำได้
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
นะครับ คือแบบถ้าเจอนี่จะดีมากอะอะไรเนี่ย
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
ไม่รู้ช่างมันขี้เกียจกลับบ้าน
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้
นี่แหละ
หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
อ่า เป็นแร่
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ ง ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ไอเนี่ยคืออะไร ขุดแล้วหาย
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
อีกสองนาทีเหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ ก็ part นี้เรามาผจญภัยกันแบบ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
สั้นๆนะครับ ไม่ยาว
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ปั๊บ ไปเรื่อยๆอ่าถึงเขตทะเลแล้ว
ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
เขตทะเลก็ เดี๋ยว
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว
เอาไงดี มาต่อกัน part หน้าดีกว่า
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว
โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะ เอ่อ อะไรอะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์นะครับ อ่าครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ